ทุกคนอยากกินข้าวอะทำไมดี หิวข้าวอยากกินข้าว ขอดูก่อนว่าเราเอาอะไรมากินบ้าง แบบเราสั่งอะไรมาบ้าง ตอนกดก็คือกดแค่ตอนหิว <laughs> มันก็เลยไม่รู้เท่าไหร่ มีหลายอย่างมากเลยอะ มีเฉาก๊วยด้วย ไหนดูซิ ว้าว โซคูล กินข้าวดีกว่าทุกคนหิวข้าว ชิวไปไหนอะ ถามก่อนแล้วชิวไปไหน ชิวเพื่ออะไรเรา เราหิวอะทุกคนก็มันคนมันหิวอะเนาะ ทุกคนหิวข้าวปะ เดี๋ยวหนูให้ดู หิวแล้วสิหรือเปล่าแต่มันน่ากินมากเลยนะในแบบ อันจริงอะแต่ในกล้องมัน สีมันไม่ค่อยเหมือนอันจริงเท่าไหร่ หรือมันเหมือนเหมือนเดี๋ยวขอดูดิเหมือนปะ ก็เหมือนอยู่ เหมือนแต่แสงมันแตกต่างกันเฉยๆกินมาแล้วอะดี เอาดี เตรียมตัวมาดี แสดงว่าอิ่มละ ไปนอนละอิ่มละ มีกระดาษทิชชู่หรือเปล่า